ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Silver and Blood ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาได้ไม่นานเป็น support นะนะครับ น้องเบลล่านั่นเองนะครับ ตอนแรกมีตัวละครตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะ เปิดไปประมาณสองรอบแต่ว่าไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อย ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นน้องตัวนี้ดีไหม ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเป็นสายแบบเรียกว่า assassin ด้วยเป็นสาย damage เนาะ เอออาจจะยืนได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เลยเก็บไว้ก่อนตัว damage มันมันมีเยอะ แต่ตัวนี้เป็นตัว support นะครับ ซึ่งผมได้มาตัวหนึ่งละอ่ะก็เลยเดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆนะว่าน้องมีอะไรดีบ้าง อ่า อย่างแรกเลยปึ๊บ skill น้องจะเข้าสิงจะอ่าจะ heal โห heal หกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเลยเหรอ และมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ทั้งหมดขึ้น แปลว่าน่าจะเป็นตัวสาย sup แนวหลังนะ เออ เพิ่มความไวโจมตี เฮ้ย น่าจะต้องให้ตัวหลังนะเนี่ย แก่พรรคพวกที่ถูกสิงอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที จากนั้นจะมอบ อ่า พรพูดธารา พรพูดธาราคืออันนี้ อ่า จะ heal unit นี้ทุกวินาที การ heal ของนางจะช่วยโอนถ่ายไปยัง อ่า พวกพ้องที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำ และยังไม่มี อ๋อ ไม่มี buff นี้ด้วยอัตโนมัติ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ อ่า สอง stack พลังโจมตีพรรคพวกที่ถูกสิงจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ของค่าพลังโจมตีพื้นฐาน เมื่อพรรคพวกที่ถูกสิงสร้าง damage ด้วยการโจมตีปกติแล้วปุ๊บจะใช้ สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดตนเอง ในการสร้าง damage อู้เหมาะกับแวนมาก เหมาะกับ carry เหมาะกับแวน เหมาะกับไอตัวตัวใหม่อะตัว carry มากๆนะครับ แต่ละตัวได้หนึ่งครั้งทุกๆ ศูนย์จุดสี่ วิ การสิงจะกินเวลา ยี่สิบ วินาที อู้ใช้ได้นะ ulti ถือว่าเป็นตัวที่มาคุ้มมาก อ่า เพิ่ม damage ทั้งหมดขึ้น สร้างดาอ่า damage ทุกประเภทบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะไม่มีการสะสมซ้อน อ่า แล้วก็มีเพิ่มความเร็วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อู้ใช้ได้นะ ถือว่า ถือว่าดีนะ เพราะว่าแบบเหมาะกับแวนมากเลยอะรู้งี้ผมน่าจะมาสิงแวน อืม แล้วก็ การต่อสู้เริ่มต้นจะมอบ อ่า พรพูดธาราให้แก่ฝ่ายเดียวกันที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งช่อง อืม หนึ่งช่องทั้งสองด้านเหรอ แปลว่าตัวข้างๆหรือเปล่านะ หนึ่งช่อง เป็นเวลาสิบห้าวิ เหมาะแก่การเป็นตัว support ที่ยืนกลาง หนึ่งช่อง อ๋อ จะย้ายไปยังฝ่ายเดียวกันที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำกว่า อืม ที่ยังไม่มีพรอัตโนมัติ โอเค ถือว่าดีนะ skill ที่สามก็คือไม่มีอะไร โจมตีธรรมดา เมื่อไม่ได้เข้าสิงจะฟื้นฟู เอช พี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที การเข้าสิงจะชำระล้าง อืม ผู้ครองที่ถูกสิงทุกๆห้าวิ ไม่ตกเป็นเป้าหมายระหว่าง อ่า ulti ที่สุดการสิง โอ้ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะ น่าจะเอามาใช้ได้ยาวๆ เหมาะกับการเล่นกับ carry น่าจะเป็นตัวที่เล่นได้ยาวๆ เพราะงั้นตัวนี้น่าเปิดนะครับ มาเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆอาจจะต้องลอง ลอง test ให้ทุกคนดูซะหน่อยละ แต่ช่องผมมันเต็มแล้ว ผมต้องรออีกพักหนึ่งเลย เดี๋ยว อ่า ผมได้ ได้น้องมาแล้ว นี่นะครับน้อง นี่ ใช้ได้นะ ใช้ได้ เป็น อยู่อาณาจักรเหรอ ดูน้องไม่ ไม่ค่อยเหมือนตัวอาณาจักรเท่าไหร่นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองไป test ดูซะหน่อยแล้วกัน เอา skill level หนึ่งไปเลย <laughs> แต่ว่าจากที่ผมลองในกิจกรรมมาแล้วว่าดี ดีจริงนะครับ ตอนยืนผมไปยืนให้กับตัวแทงนะ เออ ซึ่งเอาไว้ heal tank นะครับ แต่รู้ว่า เออ มัน buff ตัว buff damage แบบความเร็วได้นี่ ก็รู้สึกว่าน้องน่าจะมายืนข้างหลังมากกว่า ครับ อ่า ลองยืนแบบนี้ นี่ อ๋อ buff ข้างๆแบบนี้ แจ๋วเลย อย่างเงี้ยแจ๋วเลย ไปครับ ลอง test ปึ๊บ เป็นยังไง โห ส่วน ส่วนแทงเรานี่ยืน ยืนไม่ไหวเลยนะเลือด อ่า ฮิวขึ้นมาละ นิดนึง เป็นไง ถูกสิง สิงใครอะ หรือว่าน้องตายก่อน น้องน่าจะตายก่อนหรือเปล่านะ ดูเหมือนจะยืนด่านนี้ไม่ไหว ต้องรอไปตีด่านอื่นนะ เดี๋ยวนะ ขอลอง test test มัน test อะไรได้บ้าง หอคอยไม่น่าจะไหว เพราะว่าเราถึงด่าน ด่านยากละกัน ปึ๊บ อ่ะ ลอง test test ด่านยากดูครับ ไม่รู้จะไหวไหม เพราะว่าเลเวลน้องไม่มีไง ของก็ไม่มีด้วย เออ ปึ๊บ อ่ะ อยู่ตรงกลางพอดีเลย ต้องเอาตัวนี้มาปิดนี่ อ่า จะได้ไม่ตาย ไหนลอง test ดู ปึ๊บ นี่มี มี มีเด้งเลือดรัวๆ เซตฮิล สิงหรือยัง สิง สิงใคร สิงแวน แวนตีเร็วขึ้น แวนเตรียม ulti หรือยัง แวน ulti แล้ว ปืบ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 โอ้โห แวน ซอยยิกเลย โอ้โห แวนซอยยิกเลยอ่ะ โอ้โห แวนซอยยิกเลย <laughs> ดีนะ ดีนะ ถือว่ามัน มันมาก เออ เป็น เป็น sup แบบตัวใหม่ที่ดีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาน้องมาเล่นนี่แหละ ซอยยิกแบบทีๆเลยอ่ะ มา อีกแล้วครับ แล้วเรามี sup แบบ support เลี้ยงสี <laughs> มี support ทุกตัวเลยนะผม อืม ไอดีนี้ก็คือแบบรวย support จัดมาก โอ้โหดู เฮ้ย น้องไม่ได้สิง น้องตาย ดูดิ แวนปกติตี ตีแบบเนี้ย ตึบ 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 ประมาณทุกหนึ่ง ทุกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งฮิตอะ อืม แต่ว่าพอสิงปุ๊บอะ กลายเป็นว่าแวนตีประมาณแบบ วิหนึ่งสองทีอะ ปึ๊บ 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 เลยอะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ส่วนตัวใหม่ อีกตัวหนึ่งยังไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ย จะเป็นยังไงนะ อาจจะเอามาเล่น combo ตัวนี้ได้นะ เออ
見学したい場所はありますか？
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นสาย damage ใช่ไหม teleport damage แต่เป็น damage เวท มีหลับไหล เดี๋ยวต้องไปดูว่ารีวิวเขาเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเก่งอ่ะ เราอาจจะเปิดมาเล่น แต่ว่าส่วนตัวแล้วมองว่าแบบ ด้วยความที่พี่แกมี skill แบบหลากหลายไง ก็ ก็น่าเล่นอยู่ เออ get feel ไหม
見学したい場所。
ก็น่าเล่นอยู่ แต่ แต่ยังไม่ชัวร์ เพราะว่าแต่ support อะได้เล่นแน่นอน ตัวเนี้ย เออ ดูก่อนว่าอาจจะเปิดนะครับ
充実した一日でしたね。
นะ ประมาณนี้สำหรับ อ่า ตัวละคร support ตัวใหม่น้องเบลล่า เบลล่าไหม ชื่อเบลล่า เบลล่า โอเค นะ นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีลองมาเปิดดู ตอนนี้มันมีกิจกรรมที่เปิดฟรีนี่ ใช่ไหม เปิดฟรีทุกวันนะครับ วันละห้า วันละสิบ สิบครั้ง ห้าวันนะครับ อย่าลืมมาเปิดนะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า